สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ 889 กันนะครับผม 60 ไอเทมเยลลี่กับ 41 ไอเทมน้ำแข็งที่ต้องทำลายนะครับ ให้มา 22 move เอง ได้ระเบิดมา 1 ลูกแล้วครับ จัดไป ไม่เจอนะครับ มองหาไอเทมพิเศษตัวอื่นได้แค่ปลาน้อยมาอีก 1 ตัว โอ้โห
เหลือเชื่อ
จรวดกับระเบิดมาเจอกัน
สุดๆไปเลยอะ สุดๆไปเลยอะ เหลือเชื่อ สุดยอด
โอ้โห
เลิศอะ
เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันแล้วนะครับ
สุดๆไปเลยอะ
เหลืออีก 4 มูครับตอนนี้
ดีงาม
กับ 5 ไอเทมเยลลี่นะครับ เราจะผ่านด่านนี้ไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ไปเลยอะ เลิศอะ
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม